สัปดาห์ที่ 3 วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 ตารางเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สัปดาห์ที่ 3 วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 บัญชีคำพื้นฐานอนุบาล ชุดที่ 3 คำที่ 1 รู้จัก สะกดว่า รอ อู รู ไม้โท รู้ จอ อะ กอ จัก รู้จัก เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ รอ อู รู ไม้โท รู้ จอ อะ กอ จัก รู้จัก คำที่สอง จับ สะกดว่า จอ อะ บอ จับ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ จอ อะ บอ จับ คำที่สาม ตัว สะกดว่า ตอ อัว ตัว เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอ อัว ตัว คำที่สี่ พระ สะกดว่า พอ รอ อะ พระ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ พอ รอ อะ พระ คำที่ห้า เรือ สะกดว่า รอ เอือ เรือ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ รอ เอือ เรือ เมื่อเด็กๆอ่านคำพื้นฐานครบทั้ง 5 คำแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานจำนวน 5 คำ ลงในสมุดฝึกเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ เราจะมาเริ่มกันที่บัญชีคำพื้นฐานนะลูก เล่มนี้นะคะ วันนี้ของเราจะอยู่กันที่สัปดาห์ชุดที่ 3 ชุดที่ 3 นะคะ หน้านี้ นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมี 5 คำที่ให้เด็กๆอ่านแล้วก็เขียนลงในเล่มเล็ก ก็คือเล่มนี้ เห็นไหมคะเด็กๆคำแรกนะคะลูก เราก็มาดูคำที่ 1 คำที่ 1 คำแรกก็คือคำว่ารู้จัก รออูรูไม่โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก เด็กๆเขียน 2 คำเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะลูก ต่อไปคำที่ 2 ก็คือคำว่า จออะบอจัก นะคะ เขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปคำที่ 3 จะเขียนคำว่าตออัวตัว ตออัวตัวนะคะ เขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย เอาสวยๆนะลูก เขียนเต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปคำที่ 4 ก็จะเขียนคำว่าพระนะคะ พอรออะพระ นะคะ เขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปคำสุดท้ายก็คือคำว่าเรือ รอเอือเรือนะคะ เขียนทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ส่วนบรรทัดข้างล่างให้เขียนชื่อของเด็กๆ ให้สวยให้ถึงเส้นข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จเล่มนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูอีกหนึ่งเล่ม ก็คือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่ 10 แล้วก็ 11 นะคะ เรามาดูหน้าที่ 10 กันก่อนก็คือหน้านี้นะคะ เขาบอกว่า รู้จักเครื่องมือช่าง เขาบอกให้เด็กๆเนี่ยสนทนาเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือของช่าง เด็กๆรู้จักเครื่องมืออื่นๆ เพิ่มเติมและบอกเล่านะคะ เด็กๆมาดู ในภาพนี้จะมีใครเอ่ย มีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกนะคะ ซึ่ง 3 คนนี้ทำอะไร ช่วยกันสร้างบ้านให้กับ สุนัขนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการทำอย่างเช่น เลื่อย แปรงทาสี อันนี้อะไรคะ ค้อน แล้วในกล่องหลังเครื่องมือเนี่ยก็จะมีกุญแจนะคะ เอาไว้ไขน็อตต่างๆ เรามาดู ตรงนี้ด้านล่างภาพด้านล่างเขาให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ก็คือสนทนาจากภาพด้านบนและกากบาททับภาพด้านล่างที่มีอยู่ในภาพด้านบน ก็คือข้างบนนี้นะคะ นับจำนวนแล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยม ก็คือตรงนี้ ก็คือให้เด็กๆกากบาทก่อนเรามาดู ในภาพนี้ภาพแรกคืออะไรลูก ถังสีมีไหมคะในภาพ มีไหมคะ มี เด็กๆก็กากบาททับลงไปเลย ต่อไป รูปที่สองรูปอะไรลูก ขวานมีไหม ในนี้มีไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีเด็กๆต้องกาไหมลูก ไม่ต้องกา ต่อไปรูปที่ 3ก็คือ ค้อนเก่งมาก เด็กๆดูซิในภาพมีไหมคะ มีอยู่ตรงข้างนี้ อยู่ตรงข้างหน้าคุณแม่ มีก็เด็กๆก็ทำไมลูก กากบาทลงไปเลย ต่อไปอันนี้คืออะไรลูก คือบันได มีในภาพมีไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องกา ต่อไปรูปด้านล่างแถวที่2ก็คืออะไรลูก เลื่อย เอาไว้ทำอะไร เลื่อยไม้นั่นเอง มีไหมคะ มี เราก็ กากบาทลงไป ต่อไปไขควง มีไหมลูกไขควง ไม่มี เราก็ไม่ต้องกากบาทนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายลูก รูปสุดท้ายก็คือแปรงทาสี มีไหมเอ่ย มี มีทั้งคุณพ่อแล้วก็ลูกนะคะ เด็กๆก็กากบาทลงไป เมื่อเด็กๆกากบาทครบแล้วนะคะ เด็กๆก็มานับที่เรากากบาทไว้ว่ามีกี่รูปก็มี ถังสี1ค้อน2อะไรอีกคะ เลื่อย3แล้วก็แปรงทาสีมีทั้งหมดเท่าไหร่4เด็กๆก็ใส่เลข4ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย เลข4เสร็จยังคะเด็กๆต่อไปอีกหน้าหนึ่ง เขาบอกว่า ดูแลรักษาเครื่องมือของช่าง เขาบอกว่าให้เด็กสนทนาเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องมือของช่าง ให้มีความปลอดภัยแล้วก็คัดข้อความตามรอยเส้นปะก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าเห็นไหมคะลูก <coughs> เขาบอกว่าเก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะให้สวยๆให้ตรงรอยนะคะ ต่อไปด้านล่างเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพที่1และภาพที่2แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกัน7ตำแหน่งลงในภาพที่2ก็คืออันนี้คือภาพที่1ด้านล่างก็คือภาพที่2เด็กๆสังเกตดูว่าภาพไหนที่ต่างกันอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างให้ดู เด็กๆเห็นเด็กผู้ชายไหมคะ ถืออะไรอยู่ ถือฝักบัวแล้วถือบัวรดน้ำเด็กๆลองดูซิบัวรดน้ำมันต่างกันอย่างไร มันต่างกันตรงที่บัวด้านล่างมีฝักไหมคะมีฝักไหมไม่มีก็ให้เด็กๆทำไมกากบาททับภาพตรงนี้ไปเลย ต่อไปมีอะไรอีกที่ต่างกัน ก็คือเลื่อยนั่นเองเลื่อยทำไมลูกคนละ สีเห็นไหมคะคนละสี เด็กๆก็ทำไมลูก กากบาททับภาพลงไปเลย ตอนนี้เราได้กี่ตำแหน่งแล้วเราได้2ตำแหน่งแล้วใช่ไหมคะเหลืออีก5อันให้เด็กๆลองทำเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ลองทบทวนคำอ่านข้างบนก็คือเครื่อง มือ ให้เป็นระเบียบเห็นไหมคะ หลังจากที่เด็กๆทำเล่มนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีเสริมอีก3เล่ม นะคะ ก็คือ วิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ3เล่มนี้แบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆทำเวลาที่เด็กๆว่างนะคะเด็กๆว่างเด็กๆก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะเราจะส่งงานนี้ก็คือสิ้นเดือน นะคะให้เด็กๆเขียนให้สวยแล้วก็ระบายสีให้สวยอีกอันหนึ่งก็คือสารสัมพันธ์ เล่มนี้นะคะเด็กๆเล่มนี้ก็คือสารสัมพันธ์ของโรงเรียนนั่นเองซึ่งสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันและกลางคืนซึ่งสัปดาห์นี้จะมีความสำคัญ1วันก็คือวันอะไรคะเด็กๆรู้ไหม ก็คือวันลอยกระทงนั่นเองเด็กๆบางคนอาจจะมีกระทงมาให้คุณครูดูนะคะเอามาโชว์ในห้องของตัวเอง นะคะวันนี้เราก็ จบแค่นี้เดี๋ยวไว้เราจะเจอกันสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์นะคะเด็กๆวันนี้สวัสดีจ้า
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ